สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาเห็ดโคนนะ ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะทุกคนนะ แต่ผมก็จะให้ทุกคนดูนี่เห็ดโคนดอกของเรา นี่นะทุกคน นี่ นี่ ว้าว ดอกสวยๆนะทุกคนนี่ ดอกสวยๆนี่ ดอกสวยๆ นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โหย ดอกหนึ่งสวยๆนะทุกคนนี่ นี่ ดอกหนึ่งสวยๆ ขายาวๆนะทุกคนนะ นี่ แต่ผมเห็นตรงนี้สองดอกนะ เห็นตรงนี้สองดอก แล้วผมก็จะไปหาต่อนะทุกคนนะ นี่เห็ดโคนสวยๆ ไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาเจอรังของหมูป่าแล้วทุกคนนะ นี่ ดู ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาคลอดลูกนะทุกคนนะ เนี่ย ถ้ามองไม่เป็นนี่ไม่รู้เลยนะทุกคนนะ เนี่ย เป็นเวิ้ง เขาน่าจะคลอดลูกใส่นี่นะ เพราะว่าถ้าหมูที่ว่ามีลูกมีอะไรเขาจะทำรังแบบนี้นะทุกคน ดู รังหมูป่า แถวนี้หมูป่าเยอะนะทุกคนนะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมจะเจอตัวหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ผมก็มาหาเห็ดโคนนะ แต่เดินเข้ามามาเจอรังหมูป่า ดู ทำรังแบบนี้นะทุกคน ดูเนี่ย ที่นอนของเขา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรัง เขาจะเอาพวกกิ่งมง เศษกิ่งมงกิ่งไม้มาทับเป็นกองนะ นี่ เศษไม้แห้ง นี่ต้นไม้ที่เขากัดไป ตรงที่เขาอยู่นี่เป็นที่แบบราบๆหมดเลยนะ กิ่งมงกิ่งไม้เขาจะกัดมาทำรังหมดเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ไปหาเห็ดโคน ก็จะไปต่อ โอ้ย หนาม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะ ไป ดูว่าเราจะเจอหมูป่าหรือเปล่า หรือเจอเห็ดโคนหรือเปล่านะทุกคนนะ ก่อนหน้านี้ผมก็เจอมาแล้วสองดอก แต่ไม่รู้ว่าผมจะเจออีกหรือเปล่า ไป เราตามไปเลยนะทุกคน ไป นี่ก็จะเป็นรอยของเขานะทุกคนนะ นี่เห็นไหม รอยเล็บจิก รอยเล็บจิกข้างบนหิน นี่ นี่รอยนะ รอยเนี้ยไม่ต่ำกว่า 100 โลนะทุกคนนะ เนี่ย ดูเนี่ย เนี่ยสองแง่งเนี่ยนะทุกคน สังเกตดีๆ เขาเดินมาจากฝั่งนู้นนะ ไม่ต่ำกว่า 100 โลนะครับทุกคนนะ นี่เห็นไหมรอยนะ เห็นไหม นี่รอยไปฝั่งนู้น นี่ อ๋อ นี่ไงทุกคน รอยเขาหากิน รอยเขาหากินใหม่ๆเลยนะ นี่ทุกคนดูดิ รอยเขาหากินนี่รอยเล็บเขา เขาน่าจะมีลูกนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าลูกเขาอยู่ตรงนี้ป่ะนี่เห็นไหมรอยเขาควัด นี่รอยเขาไปเล่นน้ำมาแล้วก็ถูบน กิ่งไม้ นี่ดูรอยเปิด เขาน่าจะคันนะ สีกับต้นไม้เนี่ย ไม่แน่นะผมอาจจะเจอตัวอยู่แถวนี้นะทุกคนนะ นะ รอยเขาเล่นดินเต็มเลยนี่ ทุกคนดูรอย ผมมาหาเห็ดโคน แต่เมื่อกี้รัง ที่ผมเจอเมื่อกี้น่าจะเป็นรังเก่า รังเก่า เขาน่าจะคลอดลูกแล้วก็หนีไปนะ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น ใหม่ๆเลยนะทุกคนดูรอยดิ ดูรอยเขาหากินแถวเนี้ยใหม่ๆเลย สีกับต้นไม้เขาน่าจะคัน ไปฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะตามรอยไปนะ ไม่รู้ว่าผมจะเจอตัวหรือเปล่า ถ้าเจอเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะทุกคนนะ ตามไปเลยครับทุกคนนะ ไหนดู ดูว่าเห็ดมีหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะ ช่วงหน้าฝนแล้วก็ เห็ดโคนก็จะออกนะทุกคน พวกเห็ดโคนเห็ด ละโงกออกนะ แถวนี้หมูป่าเยอะมากนะทุกคน หมูป่าเยอะมาก แต่มัน จับไม่ได้ง่ายๆหรอกครับหมูป่า จับไม่ได้ง่าย เหมือนผมเห็นอะไรวิ่งผ่านผมหน้าผมตรงทุ่งนู้นไกลๆนะ ไม่รู้ว่าอะไรวิ่ง น่าจะเป็นหมูป่านะทุกคนนะแต่เป็นหมูป่าชุมมาก มีแต่รอยเท้านะ รอยเขากินจนดินแตกหมดนะทุกคนโอ้ย หมวกหลุด หนามเยอะ หนามเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมก็จะไป หาเห็ดโคนต่อนะทุกคนนะถ้าเจอหมูป่าผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายทันหรือเปล่านะทุกคน ไปตามไปเลย ดูทุกคนดูรอยเขาเล่นดู โอ้โหเป็นแอ่งเลยอะ รอยหมูป่าเป็นแอ่งเลย แต่ตัวนี่ รอยนี้น่าจะนานแล้ว รอยเขาเล่นดินจนเป็นเนี่ย ดูรอยเล่นดินเนี่ยทุกคน ดูว่า โหทางนี่คือรกมากนะทุกคน หาทางออกไม่เจอ หนามเพียบเลย ดูมีแต่หนามนะทุกคนนะดูหนาม ดูผมเข้ามาได้ไง หนามล้วนๆนะ เข้ามาแล้วก็ต้องหาทางออก ยิ่งเข้ามาลึกยิ่งรก หาเห็ดโคนไม่รู้จะได้ป่ะ ทีแรกได้อยู่2 ดอก เดินไปเดินมามาเจอ รังหมูป่า คิดว่าจะ เจอตัว ถ้าเจอก็จะเอาไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ หมูป่า ก็ ถ้าเอาได้ก็กินได้นะ แต่เรา จับมันไม่ทันเนี่ยปัญหา เอายากมากนะหมูป่า มันต้องใช้พวก กับดัก หรือพวก ทำบ่วงนะทุกคนทำแล้วทำอะไรครับรู้ ค่อยเอา ค่อยจับได้นะ โอ้ ป่ารกมาก ตอนนี้ผมเดินหาทางนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนนะ คือมัน รกไปทุกทางเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะหลงป่าหรือเปล่า ตามรอยหมูป่ามา พาผมหลงอีกโอ้โห ดู ที่เขาเข้าไปเล่นดูดิเปิดหมดเลยนู่นข้างในนู่น หมูป่านี่ถ้าเขาติดกลิ่นเรานี่คือเขาไม่อยู่เลยนะทุกคนนะ ถ้าเขาได้กลิ่นเรานิดเดียวเนี่ย ก็คือ หายไปเลย ว่าหมูป่านี่คือเขาจะจมูกดีมาก ตามที่ผมเคยตามเขานะ เหมือนจานโบราณนะทุกคนนะ ดูลาย เป็นชามโบราณนะทุกคนนะแถวนี้ เป็นป่า ชาม ไป หาทางก่อน นี่ผมก็มาเจอรอยมันอยู่แถวนี้นะทุกคนนะ แต่ไม่เจอตัวเลยนะทุกคนนะ ดูรอย เป็นทางเลย รอยเป็นทางเลย เดินมา เนี่ยรอยมันเล่นดิน ไม่จะมีลูกด้วยนะทุกคนนะ รอยเท้าใหญ่มากดู คนดูรอยเล็บจิก เข้าไปฝั่งนู้นนะ ผมน่าจะไม่เจอตัวแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ตามหาไอ้โทนไม่เจอเลยนะทุกคนนะ เป็นแบบ คือเป็นป่ารกมากอะ เป็นป่าที่รกมากนะทุกคน ก็ตามมาเรื่อยๆ แต่ไม่เจอ ทุกคนดู มันไม่มีรอยเลย นี่มีแต่รอย เนี่ย เห็นไหม รอยหมูป่านะทุกคนดูดิ ดูเล็บจิก มาจากฝั่งนู้น ดูรอยเดินไปทางนี้ด้วย ทางเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ ผมก็จะได้กลับแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าผมก็ตามรอยไอ้โทนไม่เจอเลย แต่ว่าถ้าตามเจอก็เอาไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนนะ มันต้องทำบ่วงทำแล้ว แล้วก็ใช้ปงใช้ปืนนะ แต่ว่าเราก็ไม่มีปงมีปืน แต่ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะทุกคนนะ คือถ้าเราได้เจอตัวเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดู แต่นี่ไม่เจอเลย โอเค แต่ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะทุกคนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดตามหมู่เอ๋ พาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ